สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอยู่กับ ZLO Channel อีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาเล่นเกม Survival Simulator กับน้องโบ๊ทค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกัน เหล็กเหรอ นี่ อ้าว มีเหล็ก มีเหล็ก เออ ไม่รู้ว่าน้องเขาต้องใช้ใหม่เปล่า เราก็ไม่ถนัดเว้ย ได้ยินแต่เสียงเราไม่ได้ยินเสียงน้องเขาเลย แล้วพิมพ์เราก็พิมพ์ช้าด้วย ปาบ้านยังสร้างไม่เสร็จเลย เดี๋ยวกินก่อนกินก่อน กองทัพเดินด้วยท้อง เอ้ยนี่มันหมูดิบป่ะวะเนี่ย พี่มีขวานป่ะไม่มี อืมอืมครับขวานเหรอ ขวานขวาน โอเค สักสองอันเนาะ เอาเวรกรรมเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอืมแป๊บ โอ้เราพอมีสติ๊กอยู่ เหยียบหัวกันอีกแล้ว <laughs> เธอนี่ถ้าอุบาทว่ะถ้าเกลียดว่ะโบ๊ท <laughs> น่าเกลียด <laughs> ทำไรเหยียบหัวเหรอ ไหนวะ ขวาน เอาขวานไป เดี๋ยวครับบ้าง โอ้โห เตา เตา เตาเผากับบ้านนี่อยู่คนละที่เลย แหมดูน้องโบ๊ทเขาทำบ้านซะน่ารักเลยอะ เดินยังไงเนี่ย ขึ้นยังไงวะ ไม่ต้องใช้ <laughs> ขึ้นไม่ได้ ต้องทำบันไดก่อน แต่น้องโบ๊ทเขาขึ้นได้นะคะ อาหารเราจะหมดแล้ว เรามีอาหารแต่ว่าเหมือน เหมือนจะเป็น เนื้อดิบ แม่มาทำเตาเผาไว้สักไกลเชียว อ๋อ เออ นี่จะให้นอนตรงนี้ใช่ป่ะเนี่ย ถุงนอนอยู่เนี้ย อุ้ยอุ้ย ไม่ใช่ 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 ก็ทำอะไรไว้ของเขาเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามา ครับ ขวานกันนิดนึง จะได้ไปช่วยกันตัดไม้ พิกแอกได้ป่ะ ไม่ได้ ต้องเผาเหล็ก โอ้ เรามีเหล็กอยู่ นิดนึง โอเค อะไรของเขาเนี่ย อืม นี่เราได้ขวานยังเนี่ย โอเค เกือบแล้ว ได้ไปตัดไม้ ได้แล้วค่ะ ตัดไม้ทำลายป่า โอ้ย อาหารลดเร็วจังเลย สามารถเล่นกันได้หลายคนนะคะ เซิร์ฟหนึ่ง เราสามารถ create ห้องแล้วก็ชวนเพื่อนมาเล่นได้ค่ะ เกมนี้ก็จะเป็นแนว Survival แล้วก็มีสัตว์ให้ล่า เราก็สร้างบ้าน ล่าสัตว์ ก็เล่นได้เรื่อยๆค่ะ ก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย ถ้าเป็นถ้าเราเล่น Survival ก็ล่าสัตว์สร้างบ้านไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มัน ถ้าคนชอบเล่นอะไรแนวๆนี้ไปเรื่อยๆไม่ พี วี พี ไม่ต้องไปฆ่าไปแกงกันก็เล่นได้เรื่อยๆนะคะ เกมแบบนี้ กินอาหารกันค่ะ โอ้น้องเขาอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวได้ไม้มาแค่ไหนละ สิบสี่ ไปสร้างบ้านกันค่ะ โอเค ถ้าเป็นขวานเหล็กนี่ไม้จะได้เยอะกว่านี้ค่ะ ได้ได้ปริมาณที่เยอะกว่านี้ ครั้งหนึ่งอะได้หลายท่อนเหมือนกันค่ะ ได้ล็อกหลายท่อน อ้าว ขวานจะพังอีกแล้ว ทำอะไรแล้วเนี่ย <laughs> น้องเขาเล่นอะไร <laughs> นี่ค่ะน้องโบ๊ท <laughs> อืม ใส่ชุดเกราะ เกราะกระดูกสัตว์อะ เท่เชียว สร้างบ้านต่อค่ะ แหม น้องเขาสร้างบ้านไว้ซะน่ารักเลย ทำบันไดทางขึ้นสักนิดไหมเนี่ย อาเจ้ขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย เจ้ขอทำบันไดสักเนสนะ อันนี้ปืนนี่หว่ามี อยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนเนาะ อืม เฮ้ยลืมแล้วอะ <laughs> บันไดสร้าง ตรงไหนอะ เราลืมแล้ว เดี๋ยวนะ มันมีบันไดอยู่ไม่ใช่เหรอ โอ้ นี่ไง เราต้องคราฟอันนี้ก่อน ถึงว่า เราต้องคราฟตัวนี้ก่อนค่ะ เพื่อที่จะสร้าง รอแป๊บหนึ่ง <laughs> บ้านน่ารัก เอาแค่นี้เหรอบ้าน หลังคงหลังคาเอาปะเนี่ย อะ นี่หน้าต่าง หลังคา นี่ไง รูฟ เอา ขึ้นไม่ได้อ่ะ ไหนอีกอะ วิ่งเร็วจังเลย นี่ไงบันได อุ้ยมันมีแต่บันไดยาวเว้ย ไม่เอาเอาบันไดเตี้ยๆไม่มีเหรอไง ใช่เหรอ อุ้ย สร้างบ้านหรือพังบ้าน <laughs> อ๋อ โอเค เอาทำไมเราเดินขึ้นไม่ได้ โอ้ยเรานี่เซอร์ อ่า สุภาพบุรุษสร้างไปเลยนะ <laughs> สร้างริมทะเลนี่สวยจัง แหม เสร็จแล้วก็น่าจะสวยเนาะ โอเคค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้มาเล่นกับน้องเขา ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ค่อยมาต่อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ